สวัสดีค่ะ วันนี้หมอริชจะมาทำคลิป Random Special นะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครกันนะที่นอนไม่หลับเพราะคุณนะคะ ไม่รู้มีอะไรดลจิตดลใจให้หมออยากทำหัวข้อนี้นะคะ อาจจะมีใครบางคนนะคะ อยากบอกคุณก็ได้นะคะ ว่าเขาคิดถึงคุณเขานอนไม่หลับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครกันนะคะ ที่นอนไม่หลับเพราะคิดถึงคุณเขาเป็นใครกันนะคะ เขาเป็นใครกันเอ่ย Hermit Queen เหรียญ เจ็ดเหรียญ ใต้สำรับเป็นสี่ดาบ เขาคนที่นอนไม่หลับนะพอคิดถึงคุณเนี่ย เขากับคุณน่าจะเป็นคนที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้ว หรือไม่ได้ติดต่อกันแล้ว หรือเงียบหายจากกันไปแล้วนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เงียบนะคะ เป็นคนที่เงียบขรึม พูดน้อย เรียกได้ว่ามีโลกส่วนตัวสูง ชอบปลีกวิเวก เป็นคนที่ฉลาดรู้เท่าทันคนนะคะ เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนคิดดีทำดีพูดดี เป็นคนใจบุญนะคะ มีเมตตากับผู้อื่นนะ เรียกได้ว่าเขาอะชอบปฏิบัตินะคะ นั่งสมาธินะคะ ชอบทำบุญ อาจจะไปบวชด้วยนะคะเนี่ย อาจจะมีแบบไปบวชชีพราหมณ์ก็ได้ หรือไปบวช15 วันพรรษาหนึ่งก็ได้ เป็นคนที่ฝักใฝ่อยู่ในศีลในธรรม เป็นคนที่คิดดีทำดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คิดจริงจังกับคุณนะ ถึงขั้นแต่งงาน คนคนนี้เป็นคนรักเดียวใจเดียว ซื่อสัตย์มั่นคง รักจริงหวังแต่งนะคะ เขาเป็นคนที่โสดนะคะ โสดมาเนิ่นนานแล้วด้วย แต่เขาชอบคุณมากๆนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่วางตัวได้ดีนะ เป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่รูปลักษณ์หน้าตาสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งขยันทำมาหากินนะคะ เป็นคนที่จิตใจงดงามดุจนางฟ้านะคะ เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึก อยากออกจากโหมดโลกส่วนตัวได้เลยอะนะ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกมีความปรารถนา มีไฟเสน่หา ทั้งๆที่เขาอะนะอยู่เป็นโสดมาต้องเนิ่นนาน ทำแต่งานนะ ว่างก็ปฏิบัติธรรม เรียกได้ว่า ตื่นนอนตอนเช้านะ ก็นั่งสมาธิสวดมนต์ทันที ไปทำภารกิจทำงานอะไรเสร็จ กลับมาก็ยังจะสวดมนต์ก่อนนอนอีกนะ ปฏิบัติตัวดีมากๆ คิดดีทำดีนะคะ เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมนะคะ เชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษ แล้วก็คิดแต่จะสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจให้กับใครเลยนะคะ แต่มีใจให้กับคุณเพียงคนเดียวนะคะ แล้วเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่จิตใจดีก็จริงนะ แต่บทที่จะเด็ดขาด หรือพูดจาแบบเจ็บๆอ่ะ คุณก็ทำได้ เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่จริงจังชัดเจน ไม่ชอบให้ใครมาเล่นๆนะ เป็นคนที่รักตัวเอง แล้วก็รักนวลสงวนตัวด้วยนะคะ เป็นคนที่ไม่ให้ใครมาล้ำเส้นน่ะ คุณเป็นคนใจเด็ดด้วยนะ คนคนนี้ชอบตามส่องตามดูคุณตลอดนะคะ เขารู้สึกผูกพันกับคุณ คุณเองก็น่าจะนึกออกนะว่าเขาเป็นใครอ่ะ เพราะคุณเองก็รู้สึกผูกพันกับเขาเช่นเดียวกันนะคะ คุณทั้งคู่ต่างคิดถึงกันในแง่มุมที่ดี แม้ในช่วงเวลาที่ห่างกันไปเงียบใส่กันไป ไม่ได้ติดต่อกันจะด้วยสาเหตุใดๆก็ตาม แต่เขาก็ยังปรารถนาที่จะครองคู่กับคุณ เขายังรักคุณ รักมากด้วยนะคะ คนคนนี้กับคุณอาจจะเคยคุยกันเมื่อในอดีตแล้วมันมีความสุขมาก คุยกันแล้วก็ถูกชะตากันถูกใจกันเข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยอะนะคะ แม้จะเพิ่งรู้จักกันแต่ก็รู้สึกสนิทสนมเหลือเกินประหนึ่งเป็นใครสักคนในชีวิตเราที่เรารู้จักมานานแล้ว ทั้งๆที่เราเพิ่งเจอกับเขาในชาติภพนี้เมื่อไม่นานนี้เอง แต่ใจมันผูกพันมากมายนะคะ เขาเป็นคนที่มองคนออกนะคะ อ่านคนเป็น รู้ว่าใครดีไม่ดี แต่เขาเลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะไม่พูดนะคะ คนไหนไม่ดีก็ตัดออกไป ไม่คบไม่เสวนาด้วยนะคะ เขารอเวลาอย่างเดียวนะเนี่ย รอเวลาที่จะได้ กลับมา พบเจอพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง นะคะ คนคนนี้ เหมือนรอคอย คุณจริงๆนะ คุณบางคนนี่อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ นะคะ เขา ก็จะรอเวลาจนกว่าคุณจะเปิดใจ นะคะ หรือถ้าเกิดคุณเป็นโสด คุณไม่ได้มีใคร คนคนนี้ก็รอคอย วันที่คุณ จะเปิดใจให้กับเขานะคะ เพราะตอนนี้ดูเหมือนคุณไม่ค่อยเปิดใจ ดูเหมือนคุณก็มีโลกส่วนตัวเหมือนกัน คุณโฟกัสที่เรื่องงาน เรื่องเงินของคุณ คุณก็อยู่แบบเงียบๆของคุณไปนะวางตัวดีมาก ออกจะดุๆซะด้วยซ้ำ นะคะ เขาก็ไม่ค่อยกล้าเข้าหาคุณนะได้แต่แอบส่องแอบมองนะจากที่ไกลๆ คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ หรือเป็นคนไทยที่อยู่ไกลจากคุณก็เป็นได้นะคะอาจจะเป็นคนที่ มีอายุมากกว่าคุณก็เป็นได้นะคะ คนคนนี้ คิดถึงคุณมากๆนะ คุณพอจะนึกออกไหมคะว่าเขาเป็นใครในชีวิตคุณ นะคะ เขา จะทำยังไงกับคุณต่อไปในความสัมพันธ์นะคะ เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ พินไม้เท้า The High Priestess 8ถ้วย 5เหรียญ ได้สำรับเป็น1ถ้วย คนคนนี้กับคุณน่ะ น่าจะ มี soul connection ถึงกันได้ เรียกได้ว่าต่างคนต่างมีเซนส์ ต่างคนต่างสัมผัสหรือรู้สึกถึงพลังงานของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะคะ เช่นเมื่อยามที่เขาคิดถึงคุณ คุณก็จะรับรู้ได้นะคะ และเมื่อยามที่คุณคิดถึงเขา เขาก็จะรับรู้ได้เช่นเดียวกันนะคะ คนคนนี้มองว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ น่าค้นหานะคะ เพราะคุณก็เป็นคนที่เงียบๆเหมือนกันนะคะ ดูลึกลับนะคะ เขา นะชอบคุณมากๆนะคะ หลงไหลปลื้มในคุณมากๆนะคะ ทั้งคู่มีศีลเสมอกันด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคู่บุญคู่บารมีทีเดียว เขามองว่าคุณน่ะ นะคะ แม้ภายนอกนะคะ จะดูนิ่งๆ แต่ส่วนลึกคุณก็เป็นคนที่มีความเข้มแข็งเหมือนกันนะเขาดูออกว่าคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงนะ แล้วก็ต้องการคนรักที่ซื่อสัตย์มั่นคง เขามองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจงดงามนะคะ เป็นคนที่ไร้เดียงสา เป็นคนที่น่ารักนะคะ เขาอยากจะมาปกป้องดูแลคุณ คนคนนี้อยากจะมาเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อยากเข้ามาพูดคุยกับคุณ อยากทำความรู้จักกับคุณให้มากกว่านี้นะคะ เขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะเนี่ย เขาคิดกับคุณจริงจังจริงๆนะเนี่ย เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณนะ อยากอยู่ด้วยกัน อยากแต่งงานกับคุณ และจะต้องทำให้ถูกต้องตามประเพณีด้วยนะ เขาอยากเลี้ยงดูคุณให้เป็นอย่างดี คนคนนี้เป็นคนที่ซื่อสัตย์มั่นคงในความรักมากๆนะคะ เขาอยากอยู่คุณไปตลอดชีวิต อยู่บ้านเดียวกันนะ สร้างบ้านนะคะ หลังใหญ่หลังโตนะคะ แล้วก็มีลูกมีหลานด้วยกันอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า เขามีความรักที่ซื่อสัตย์มั่นคงให้กับคุณเสมอนะ คิดกับคุณถึงขั้นจริงจัง อยู่กินกันไปตลอดชีวิตเลย เขาสัมผัสได้ว่าคุณนั่นแหละนะ น่าจะเป็นคู่ชีวิตของเขา เป็นพรหมลิขิตของเขา เป็นโชคชะตานะ ที่ฟ้าบันดาลให้คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกัน เขาแน่ใจและมั่นใจมากๆ ว่าคุณคือคู่แท้ของเขา คนคนนี้เนี่ยนะคะ อยากจะเดินทางมาพบมาเจอคุณนะ เขาอาจจะอยู่ต่างประเทศนะ ในที่ที่อากาศหนาวเย็นก็เป็นได้นะคะ ยิ่งช่วงนี้อากาศหนาว มันยิ่งทำให้เขาเหงา และคิดถึงคุณมากๆนะคะ เขาไม่อยากเหงาอีกต่อไปแล้ว เขาไม่อยากอยู่เดียวดายอีกต่อไปแล้วนะ เขาอยากมีคู่ชีวิต คนที่จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปไม่ว่าจะยากดีมีจนหรือยามสุขยามทุกข์ก็จะจับมือกันไปไม่ปล่อยนะคะ เขาอาจจะอ้างเรื่องงานก็ได้นะ เข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ ทำทีว่าคุยเรื่องงานปรึกษาคุณอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆเนียนคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ให้ความรู้สึกความรักมันค่อยๆแผ่เข้าไปในหัวใจของคุณนะคะ แล้วเขาก็จะจีบคุณ เขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความคอนทราสต์ในตัวเองอะนะ บางทีก็ดูร้อนแรงนะ น่าเสน่หา แต่บางทีก็ดูสุขุมเยือกเย็น นิ่งสงบน่าค้นหานะ คุณดูเหมือนเป็นคนที่มีสไตล์เป็นของตัวเองอะ แล้วมันเร้าใจมาก บางทีเขาก็เดาทางคุณไม่ออก ซึ่งเขาชอบมาก ส่วนตัวเขาเองก็มีสไตล์เหมือนกันนะ ออกแนวรักธรรมชาตินะคะ อาจจะชอบใส่เสื้อผ้าสีเขียวนะ โทนสีเขียว คือเป็นคนที่รักธรรมชาตินะคะ มีความเป็นธรรมะสูงนะคะ ไม่ยึดติดเรียบง่ายแต่ดูดีนะคะ ส่วนคุณก็จะแบบ เป็นทั้ง ไฟร้อนแรง แล้วก็เป็นทั้งน้ำเย็นในตัวเองในสายตาของเขานะเขามองว่าคุณเป็นแบบนี้ นะคะซึ่งเขาชอบมาก เขารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามคุณกับเขาต้องเข้ากันได้ด้วยดีแน่นอน นะคะเหมือนเป็นอาร์ตตัวพ่ออาร์ตตัวแม่ มองตากันก็รู้ใจคุยกันก็รู้เรื่อง นะคะเขารู้สึกว่าถูกผูกพันและถูกใจคุณมากๆนะคะเขาอยากจะมาพูดคุยกับคุณอยากจะมา take action กับคุณอยากจะมาจีบคุณและอยากจะสารภาพรักกับคุณด้วยนะคะเนี่ยคนคนนี้ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันไปเป็นไปอย่างรวดเร็วอะนะคะเมื่อถ้าเกิดเขาจีบคุณติดปุ๊บเนี่ยก็อาจจะคุยกันถึงเรื่องแต่งงานมั่นหมายการซื้อบ้านการอยู่ด้วยกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มดีกว่านะคะ 10ถ้วย Judgment 10เหรียญ ติดกันมา อะไรเอ่ย Lover สี่ไม้เท้า ไพ่ ออกมายืนยันเลยนะคะว่า คุณกับเขาเนี่ย เป็นคู่ที่ถูกต้องแล้วนะคะเป็นคู่รักพรหมลิขิตเป็นคู่ที่ จักรวาลนะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จัดสรรให้มาพบเจอกัน นะคะ และก็จะได้ลงเอยเป็นคนรักกันเป็นคู่รักกันที่รักกันมากๆนะคะรักกันทั้งคู่เลยรักกันเหลือเกินนะคะแล้วก็จะได้อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าจริงๆนะคะ เมื่อคุณพบเจอเขาคุณก็รู้สึกถูกใจในตัวเขา เขาพบเจอคุณเขาก็รู้สึกนึกรักคุณถูกใจในตัวคุณนะคะมากๆต่างคนต่างคิดตรงกันนะคะคนคนนี้แหละนะคือคนที่คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับก็คือคนที่เป็นคู่ของคุณ นะคะเห็นไหม นะคะเป็นคู่แท้เป็นพรหมลิขิต นะคะเป็นคนที่จะมาแต่งงานกับคุณนั่นแหละนะคะเป็นคนที่ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน นะคะจัดสรรให้มาพบมาเจอกัน นะคะแล้วได้มารู้จักกัน นะคะ แล้วก็ได้รักกันนะคะเหลืออย่างเดียวอ่ะเหลือแค่ ทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้ เปิดใจคุยกัน สารภาพความในใจให้กันและกันได้รับรู้แค่นั้นเลยนะคะ คนคนนี้นะคุณน่าจะนึกออกแล้วล่ะว่าคือใครนะคะไพ่ชัดมากนะคะ คือคนที่เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะคือคนที่เขาจริงจังกับคุณ รักคุณ รักคุณมาเนิ่นนานแล้วด้วยนะคะ เป็นคู่แท้ของคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ถ้าเขาบอกคุณได้เนี่ยเขาพูดกับคุณได้ในช่วงเวลานี้เนี่ย เขาอยากบอกอะไรกับคุณ Why do we have to be apart? ทำไมเราต้องห่างกันด้วยอะฮะที่รัก เติมให้ I need you to help me ฉันอยากให้คุณช่วยฉันหน่อย ช่วยอะไร Are you thinking about me? เขาอยากรู้ว่าคุณนะคิดถึงเขาบ้างไหมนะเหมือนที่เขาคิดถึงคุณแล้วอะไรอีก นั่นไง I miss you ตรงกับหัวข้อเด๊ะๆเลยนะใครที่คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ เขาเลยเขาเลยนะคะเดี๋ยวดูอีกซิคุณจะช่วยฉันไหม <laughs> Will you help me? อะไรเนี่ยทำไมพ่อคนนี้เขาจะยังไงอีก We were always meant to meet. It was written in the star. เขาบอกว่าเราเนี่ย ตั้งใจที่จะพบกันเสมอ คงจะหมายถึงว่า ไม่ว่าจะเกิดกี่ชาติภพใดก็ตาม เราได้จารึกไว้บนดวงดาวแล้ว It was written in the star นะคะ ได้จารึกไว้บนท้องฟ้าบนดวงดาวไว้ว่า เมื่อเราเกิดมาก็ขอให้เราได้พบเจอกันทุกภพทุกชาติ ได้พบเจอกันเสมอๆ ช่างลึกซึ้งยิ่งนักเห็นไหม เขามองว่าคุณเป็นคู่แท้เป็นพรหมลิขิตของเขา และยังไงอีกคะ I cannot right now แต่เขาบอกว่าเขายังไม่สามารถทำอะไรได้เลย ยังทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้นะ การที่จะมาอยู่กับคุณหรือการที่จะได้พบมาเจอคุณน่ะนะเขายังทำไม่ได้เลยนะยังไม่ใช่ตอนนี้ แต่นะ I love you so much ฉันรักคุณมากอ่ะคำสุดท้ายแล้ว อยากจะบอกอะไรอ๋อไพ่กระเด็นออกมา I wish we could be together forever สมกับเป็นใบสุดท้ายจริงๆนะเนี่ยพอบอกว่าให้ใบสุดท้ายนะที่จะบอกเขารีบผลักไพ่ใบนี้ให้กระเด็นออกมานะคะ I wish we could be together forever ฉันหวังว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป นี่เห็นไหมอย่างที่หมออ่านในไพ่ทาโร่เลยว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณนะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่ามีลูกมีหลานด้วยกันนะอยู่สร้างบ้านนะจะรักกันซื่อสัตย์มั่นคงไปจนตลอดชีวิตนี่นะคะ คุณน่าจะนึกออกแล้วนะ ว่าใครกันนะคะ ที่คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับนะคะ และหวังว่าคุณฟังคลิปนี้แล้วคุณคงจะยิ้มออกยิ้มได้นะคะ แล้วนอนหลับฝันดีนะคะ เพราะคนคนนี้ก็คือคนที่คุณก็แอบรักเขาเหมือนกัน ยังไงก็ตามหมอก็ขออวยพรให้คุณที่มาฟัง Random นี้สุขสมหวังในความรักโดยเร็ววันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะแล้วพบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ